ด้อมส้มถึงขนาดบอกว่าแหมดูหนังเรื่องนี้แล้วอยากจะเอาไปแก้แค้นเก็บความแค้นไว้กับผู้มีอำนาจ อะไรกูคุณอยากจะแก้แค้นอะไร นะครับผู้มีอำนาจไหนอีกนะเนี่ยเห็นไหมความคิดมันไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะ ไม่เว้นไม่วายนะเห็นไหมดูแล้วเกิดความคลั่งเออเอออยากจะค้ำแค้นอยากจะแก้แค้นผู้มีอำนาจ โอ้ย นะครับเนี่ยโดนเขาปั่นสมองโดนเขาล้างสมองมาอีกแล้วนะครับ เห็นไหม เออถ้าเขามีอำนาจจริงเขาสั่งไม่ให้ฉายไปแล้วป่านนี้ นะถ้าเขามีอำนาจจริงก็ไม่ให้ฉายไปหรอกครับ ถูกต้องไหมเนี่ยมันเสรีภาพไงประเทศเรามันโคตรจะเสรีภาพเลย นะ เออไม่มีใครมาห้ามมาเฮิ่มอะไรหรือทั้งนั้นนะครับเนี่ยโดนหลอกโดนลวงแล้วเผด็จการไหนถ้าเผด็จการจริงก็ไม่ให้ฉายแล้วป่านนี้ ถูกต้องไหม เออแต่นี่ประเทศเรามันเสรีภาพสุดๆเสรีภาพไม่รู้จะเสรีภาพยังไงแล้ว นะเสรีภาพถึงขั้นมาปลุกปั่นให้คนเนี่ยนะเกลียดชังผู้มีอำนาจเกลียดชังผู้ อ่า อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เออ แล้วจะไปแก้แค้นยังไงไม่ทราบแก้แค้นยังไงไม่ทราบ แล้วเขาไปทำอะไรให้เธอแค้นไม่ทราบ นะเขาไป เอ่อ ทำอะไรให้เธอแค้นไม่ทราบเขาไปทำไม่ดีตรงไหนไม่ทราบ เออ นะ ไม่เข้าใจ นะครับ เนี่ยหนังนี่มีแต่ความโกหกมีแต่คำบิดเบือนมีแต่คำให้ร้าย หนังเธอนั่นแหละเป็นฝ่ายที่เรียกว่าเป็นเผด็จการมากกว่า นะแล้วเนี่ยเห็นชาวเน็ตแห่แชร์อะไรนะเนี่ยฉากที่ถูกตัดออกเนี่ยไอ้ทอนเนี่ยไปตอบคำถามศาลเนี่ยไม่เห็นเอาไปฉายมั้งอะ เห็นไหม มันก็ถูกตัดต่อบิดเบือน นะครับ ตอนที่โดนยุบพรรคไม่เห็นเอาไปฉายมั่งตอนที่โดน จะตัดสินคำลงล้างเนี่ยไม่เห็นเอาไปเสริมไปเติมไปแต่งมั่งอะนะตอนที่พวกสามนิ้วมันมาด่าสถาบันจับจ้วงสถาบันต่างๆไม่เห็นเอาไปลง ตอนที่ไอ้พวกสามนิ้วนะฮะมาเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยไม่เห็นเอาไปลงอะ ตอนที่พวกสามนิ้วมาเผารถตำรวจตอนที่พวกสามนิ้วปาระเบิดแล้วมือขาดเนี่ย ไม่เห็นไอ้พวกนี้เอาไปลงอะ ใช่ไหม ตอนที่มันไปจุดพลุอยู่อนุสาวรีย์อ่ะชัยอ่ะ ตั้ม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 อ่ะ นะตอนที่มันไป ทำร้ายตำรวจตอนที่มันไปพ่นสีใส่ ป้าย สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนที่มันไปพ่นกำแพงวัดพระแก้วไม่เห็นเอาไปลงมา เห็นไหมล่ะ นะไม่เห็นเอาไปลงมั้งอะตอนที่มันไปพ่นด่าคำหยาบสถาบันอะ ตอนที่มันไปเผารูปสถาบันอะ อ่าใช่ไหม ตอนที่เอ่อ มันไป ดึงป้ายสถาบันลงมันไปดึง สาดสีสถาบันอย่างเงี้ย เออ ไม่เห็นเอาไปอยู่ในหนังมั้ง ตอนที่พวกสามนิ้วอดข้าวอยู่ในลงในอะไรอย่างเงี้ย นะ มีแต่การแบบโอ้เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นทั้งนั้น นะครับเออ นะเนี่ย ใครกันแน่ที่เป็นเผด็จการใครกันแน่ถามหน่อยไม่มีตอนที่ว่ามันโทรหาปรีดีบ้างว่าเออท่านปรีดีคะใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะอย่างเงี้ย เออ นะหนังมีแต่คำบิดเบือนมีแต่คำโกหกหลอกลวง ดูออกมาก็คลั่งอย่างเงี้ย นะครับ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ